ไอครับจะกินน้ำอีกนานไหมเนี่ย
เป็นหนึ่งตี้ที่กูต้องรักอยู่เอาเลย
สวัสดีครับคุณไอซ์
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยจะมาพูดกันเรื่องอะไรครับคุณไอซ์
เรื่องของแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญคือใครเนี่ย
คุณคณาทิพย์
สงกสิน กุหลาบสี
อะฮะ
ถูกต้อง
ใครวะส่งพสินเนี่ย
นักบอลไง เข้าเรื่องดีกว่า
เข้าเรื่องเลย
คุณธนาทิพย์มีหวานใจหรือยัง
มีแล้ว
หวาน
เอาตัวย่อได้ไหม
ตัวย่อ
ฮะตัวย่อ
ตัวย่อ
หมายถึงชื่อใช่ไหม
ตัวย่อชื่อเล่น
นอหนู
คบกันมานานหรือยัง
นานแล้ว
มึงช่วยกูมั่งดิ
เท่าไหร่กี่ปี
ยังไม่ถึงปีประมาณเพิ่งครบรอบ5 เดือน
เจอกันได้ไงอ่ะ
เจอกันตั้งแต่โรงเรียนเก่าตอนนั้น
เก่าขนาดไหนอ่ะ
ก็โรงเรียนตั้งอยู่ประถมอ่ะเออ
ชอบตรงไหนอ่ะ
ชอบเขาตรงที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจคนรักมาก
ใส่ใจโอ้โหทำไม
แล้วก็
ใส่ใจยังไงอ่ะ
เขา ใส่ใจยังไงเขา
ยกตัวอย่างโมเมนต์มาสิ
โมเมนต์ความหวานสวีทดรีม
ก็คือ จะยกตัวอย่างเหรอก็คือส่วนใหญ่แล้วเธอเป็นคน
เจอกันบ้างไหมเจอกันบ้างไหม
ก็ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็ไม่ค่อยเจอขนาดนั้นแล้วก็ตอนเนี้ยไปเป็น AB ใช่ไหมแล้ว
จะ
แฟนก็อยู่ B ไงก็เลยไม่ค่อยได้เจอ
อ๋อ
แล้วปิดเทอมก็ไม่ได้เจอด้วย
พ่อแม่ฝั่งเขารู้ไหม
พ่อแม่ฝั่งเขาน่าจะรู้
แล้วฝั่งเราอ่ะ
รู้
บอกยังไงอ่ะ
ยังไง
ก็พ่อ
มีแฟนแล้วนะ
พ่อเป็นคนที่ก็คือ
ด่าพ่อตัวเองทำไมอ่ะ
พ่อ ไม
เดี๋ยวนี้เป็นคนอย่างนี้เหรอ
่
ไอ้นี่ก็พูด
คือ พ่อเป็นคนที่แบบหัวเร็วอ่ะก็คือแบบเหมือนแบบพอเปลี่ยนสถานะเฟซปุ๊บรู้เลยเปลี่ยน 1 อาทิตย์ปุ๊บรู้เลย
อืม
อ๋อเพราะเขาแบบคล้ายๆมียานนะเถอะมียาน
ยานที่ชื่อ Facebook
เขาหน้าตาดีไหม
ก็ต้องดีสิ
ไอ้แบงค์ฝากถามมึงดิ
ตรงสเปคของเราไหม
ตรง
ตรงมากเลย
เพราะว่าเป็นสาวแว่น
โอ้ชอบสาวแว่น
สาวแว่นแล้วก็ตัวเตี้ย
แล้วอย่างไอนี่ได้ไหม
ว่าอยู่ที่ไหน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจะพากูหลงทางเยอะ
ก็สำหรับวันนี้
เราคุยกันมาเยอะมากคุยเล่นคุยจริง
ลาไปก่อน
อ่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ